สวัสดีครับพวกผมนะครับเป็นเกมรีวิวจะมาสอนลง mod เกม Just Cause 2 กันนะครับโอเคก็อันดับแรกก็มีตัวเกมก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวก็นี้ครับเข้าไปโหลด mod ที่เดี๋ยวผมกำลังเข้านะครับ ผมใส่ไว้ในใต้ description เลยนะครับ โอ้ขึ้นอะไรเยอะแยะไม่รู้นะครับ Google โอเค พิมพ์ไปว่า jc2 mod แค่นี้นะครับ เข้านี้ครับ just cause 2 mod com นะครับ รอนะครับ ก็เพิ่งเปิดเครื่องใหม่นะครับตกมาก โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เป็นอะไรไม่รู้ก็ตกนะครับ ก็จะมี mod ให้เลือกนะครับ ก็ที่ผมจะลงก็เป็น mod Grapple เป็น mod ที่เพิ่มความไกลของ Grappling Hook นะครับ ที่เป็นเหมือนตรงตัวเกี่ยวนะครับเนี่ยครับ 5 km เนี่ยนะครับ เป็น mod ที่สามารถทำให้ เนี่ยที่เราสามารถยิงไปได้เนี่ย 5 กิโลนะครับ กดที่เข้าไปนะครับ ก็กดดาวน์โหลดปุ๊บเมื่อเราดาวน์โหลดแล้วใช่ไหมครับ คุณก็ไปที่ ไฟล์คุณโหลดไว้นะครับ สมมติว่าเป็น อันนี้นะครับ ไปที่โฟลเดอร์เกมเลยนะครับ ให้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาชื่อว่า drop zone นะครับเขียนตามนี้ drop zone นะครับ สร้างมาเสร็จปุ๊บก็ copy ไฟล์ที่เป็น mod นะครับ ลงไปในโฟลเดอร์ drop zone เลยนะครับ ลงเสร็จ โอเค สมมุติว่าเราลงเสร็จแล้วนะครับ สมมติแบบโหลดอะไรครบแล้วนะครับ ก็เข้าเกมครับ โอเคครับ เราก็เข้ามาในเกมนะครับ แล้วก็เราจะลองทดสอบ mod กันดูนะครับ mod ที่เพิ่งลงเมื่อกี้นะครับ mod ที่สามารถยิง grappling hook ได้ 5 กิโลนะครับ โอเค นี้โหใช้ได้นะครับ ความเร็ว ต่อไปลองดูครับ นี่ก็ได้นะครับ ไกลอยู่นะครับ โอเค แล้วก็มี mod ที่ผม ลงไว้ นะครับ เดี๋ยว ก็กระตุกไปหนึ่งนะครับ เพราะปรับสุดเลยแล้วก็ กดอัดด้วยนะครับ ก็คอมกากนะครับทำใจ นี่เป็น Black Market นะครับ ผมได้ทำการลง mod unlock หมดแล้ว เฮ้ย ไม่ unlock ให้กูเลยวะ mod ขี้โกง mod ขี้โกหกนะครับ อ๋อ unlock พวกจำพวกรถนะครับ จำพวกรถแต่อาวุธไม่ปลดล็อกให้นะครับ หรือจะเป็นรถอะไร อ๋อเป็นรถ ทหารนะครับ เฮ้ย โห เกมออกมานานแล้วเกมนี้แต่ก็กราฟิกใช้ได้นะครับ ถ้า mod นี้ยังมี bug อยู่นะครับถ้าเราแบบ คลิกกดยิงไปที่อากาศเนี่ยครับมันจะค้างไปเลยนะครับ แล้วเราต้องรอนะจนกว่ามันจะได้อีกรอบหนึ่ง นะครับ นานเลยนะครับ กว่าเรายิงได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จนกว่ามันจะขึ้นไปถึง5กิโลหรือไม่ก็รู้นอกแบบไปแล้วนะครับ โอเคใช้ได้แล้ว ล้ม แล้วก็ขโมยรถมา หมดนะครับ ซิ่งนะครับมันดี โอ้ ห้องนี้ mod จาก mod จำพวกไม่ได้มีแต่ mod จำพวกที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัว แบบ gameplay นะครับเป็น อาจจะเป็นพวก mod แบบเปลี่ยน skin ตัวละครอะไรนี้ก็มีนะครับ เฮ้ย เยี่ยม เดี๋ยวขึ้นที่สูงก่อน ชึบ โอ้โคตรแม่นเลยครับเมื่อกี้คนที่ยิง เอ้ยเอานั่น โอเค กดอะไรนะกดอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วกด C นะครับการเล็ง ไอ้โหดโหดอ๋อไม่กระสุนไม่จำกัดนะครับ ปืนที่เก็บมาใหม่กระสุนจะไม่จำกัด โหมัน ยิงหมดแล้วยิงหมด โอเคครับ ก็ทำการสอนลง mod เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับ Subscribe บ้างก็ได้นะครับ โอเค ก็ขอลาไปนะสำหรับ การลง mod Just Cause ภาค 2 นะครับ โอเค บาย